สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องอยู่กับรายการเปิดไพ่ไหลหม้อกับครูหนุ่ย ธีระธรรมมุณีครับ ราศีสิงห์ครับต่อจากนี้ราศีสิงห์ คนโสด คนโสดครับหนักหน่วงอยู่เด้อในเรื่องของความโสดท่านนะปลงซะเด้อลูกทั้งใบอย่าแบกไว้คนเดียวครับสำหรับราศีสิงห์ที่โสดครับคุณจะเคยอกหักมากี่ครั้งก็แล้วแต่คุณผมไม่รู้ครูหนุ่ยไม่รู้ว่าคุณอกหักมากี่ครั้งแล้วถ้าคุณอยากมีแฟนที่ดีบางครั้งอดีตที่มันผ่านมาปลงมันไว้ซะก่อน แนะนำประมาณนี้ขอให้ปลงทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นอดีตปลงมันเลย พอปลงมันเสร็จแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น เออปลงซะสิงห์จ๋าปลงซะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นถ้าคุณปลงเพราะคุณนะมักเอาอดีตนี่เข้ามาไว้น้ำชีวิตตลอดเลยแบบฉันถูกผู้ชายอกหักอกมาฉันบ่กล้าเปิดใจให้ไผแล้วจังเสีย อกหักร้อยครั้ง ก็ดีกว่าไม่เคยมีแฟนสักครั้งแนะนำประมาณนี้เปิดใจถ้าคนโสดอยากมีคู่ก็ให้เปิดใจ เรื่องอกหักมันเป็นเพียงแค่ อ๋อประสบการณ์ชีวิต แต่เรื่องที่จะพบกับคนต่อๆไปนี่คือทักษะชีวิตนะจ๊ะสำหรับคนโสดอยากให้เปิดใจกว้างๆครับอย่าไปเอาความเก่าเราความหลังมาเด้อบัดนี้คนมีคู่ สิงห์สำหรับคนมีคู่จ้ะคนมีคู่ติดใบแดงนะครับสำหรับคนสิงห์ที่มีคู่ครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับจะมีปัญหาในเรื่องของชีวิตคู่เป็นปัญหาในเรื่องของวาจาก็ได้เป็นปัญหาในเรื่องที่มันค้างคากันแต่ข้างหลังพุ่นละ เรื่องที่มันเกิดขึ้นเบื้องหน้าก็ได้หรือเอาอดีตมาย้อนใส่กันเว้าใส่กันก็ได้มันจะเกิดปัญหาขึ้นปากและเสียงจะเจอขึ้นทุกเมื่อกินข้าวก็บ่ค่อยแซ่บสำหรับคนราศีสิงห์ช่วงนี้กินข้าวบ่แซ่บล่ะคนมีคู่หันหน้าเข้าหากันมีแต่เรื่องแต่ราวโลดฉะนั้นก็พยายามประคับประคองชีวิตคู่ให้มันไปในทิศทางที่ดีคุณรู้อยู่ดอกว่าชีวิตคู่ของคุณมันต้องไปจังใดมันจังสีสวยสีงามสีรู้สีด้วยสีได้ฉะนั้นคุณรู้อยู่แก่ใจคุณทำเอาได้เด้อสิงเด้อเออคู่ใครคู่มันเด้สะจิตใจมันหลายพอพันเมียคุณสิแนะนำเบิดสุคนก็เป็นไปไม่ได้แต่แนะนำแค่ว่าอย่าใช้อารมณ์ก็แล้วกันแล้วก็ อ่อในช่วงนี้ก็อย่าพึ่งแบบว่า ยอมๆกันเนี่ยก็ได้ดอกอย่าอยากชนะกันหลายบางเทื่อก็ได้บางเทื่อเขาอาจจะเป็นฝ่ายถืกอยู่ดอก เขาก็ยอมมันซะเออให้มันถืกได้ตักเทื่อเออสมมติว่าผัวนี่เมาแซวแบบแบบแบบนี่แต่เราไม่ได้ผิดนะเราถูกอยู่อย่าเถียงมันปล่อยมันซะ มอบไปโลดแล้วไป มันก็จะราบรื่นดีในชีวิตคู่ครับคุณหนุ่ยแค่นั้นประมาณเด้อ บัดนี้การเงินการงานครับผม การเงิน การเงินเงินเกิง การงาน การงานเนี่ยความคิดครับ การเงินเขาบอกว่าไงมีเงินบ่มี มีเงินอยู่นะครับ มีเงิน มีเงินจะหมุนเข้าอยู่นะครับ เงินหมุนเข้าอยู่ หนักไหมหนักอยู่นะ เงินหมุนเข้าดีอยู่นะ เงินมี เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ พู้นละ เงินหมุนเข้าครับ แต่มันเป็นเงินหมุนเวียน มันเป็นเงินหมุนเวียน มันเป็นเงินที่ไม่สามารถใช้ได้ ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายนี่ พ่อค้าพ่อขายแม่ค้าแม่ขายเขาสีหูจักว่าเงินชุมนี้แบบ เงินลงทุนกลับมาเด้ แล้วก็ต้องเอาไปลงทุนต่อไป งวดนี้ได้มาเป็นก้อนใหญ่ เอาลงทุนต่อไป แต่ถ้าคุณหนุ่ยแนะนำคือแบ่งเก็บบ้าง สมมติว่าได้กำไรมาหมื่นหนึ่ง แล้วก็แบ่งเก็บสัก สองพัน ไปลงทุนต่อ แปดพัน ได้มาอีกหมื่นหนึ่ง ไปลงทุน แปดพัน ไปลงทุนกับแบ่งเก็บแบ่งใส่นะ ขอให้แบ่งเก็บแบ่งใช้บ้าง เพราะว่ามันมีเกณฑ์ว่าในอนาคตอาจจะไม่ปังก็ได้ สมมุติถ้าเป็นคนค้าขาย แต่ถ้าเป็นดวงข้าราชการงานประจำกินเงินเดือน ก็อยากให้เก็บอยู่นะครับ บางครั้งมันอาจจะช็อตก็ได้ในเดือนเดือนอื่นๆว่า แต่ว่าในช่วงนี้มันดีอยู่กับก็แล้วแต่ แต่ว่าในช่วงต่อไปมันอาจจะติดขัดก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเตือนในเรื่องของการหมุนเงินสักหน่อยหนึ่ง ส่วนมาเรื่องของงานบัดนี้ ส่วนในเรื่องของงานจะมีเรื่องให้เครียดคิดหลาย ในเรื่องของงานจะมีเรื่องให้เครียด จะมีเรื่องให้คิดมาก คิดหลายราศีสิงห์นี่จะบ่ค่อยดีปานใดในช่วงนี้ ฉะนั้นก็ เครียดกับเครียดอยู่ในหม่องทำงานผมให้มันเครียดอยู่ผมพอเราเลิกงานกลับมาขอให้ปลงสิ่งที่เครียดทิ่มไว้ผู้ทิ่มไว้หม่องเฮ็ดงานนะผู้อย่าเอากลับมาบ้านด้วย อย่าเอากลับมาเครียดกับครูข้องสองส่วน อย่าเอากลับมาเครียดกับในที่นอนของเรา ให้มันเครียดอยู่ที่ทำงาน กลับมาขอให้มันเป็นตัวของตัวเราพักผ่อนให้เพียงพอก็พอ มันจะได้มีแรงมีราศีที่สู้มันต่อไปในวันพรุ่งนี้ คิดซะว่าพรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว พรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว จบแค่นั้นเองครับ ประมาณนี้ในเรื่องของการเงินการงานครับ เงินเข้ามี แต่ในเรื่องของการงานก็จะเครียดสักหน่อยครับผมเนาะ เงินหมุนเวียนเด้อ บัดนี้ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงชะตาเสี่ยงทายบัดนี้ เรื่องของการเสี่ยงโชคชะตาเสี่ยงทายมีเกณฑ์นะครับ ดวงของคนราศีสิงห์มีดวงกับคนที่อายุไล่เลี่ยกัน หรือเพื่อนจะนำพาโชคมาให้ โชคอยู่ไหน แนะนำแค่นี้ โชคอยู่กับเพื่อนครับ ช่วงนี้โชคอยู่กับเพื่อน เพื่อนนำพาโชคมาให้ หรือคนอายุไล่เลี่ยกับเฮา คนรู้จักที่อายุใกล้กัน จะนำพาโชคเข้ามาให้ ประมาณนี้ สุขภาพร่างกาย สุขภาพร่างกายของราศีสิงห์สิ่งที่คุณจะต้องพิจารณาพิจารณาสอม คือสุขภาพจิตใจ จิตใจของคนราศีสิงห์จะรวนเร พอรวนเรก็จะส่งผลให้นอนไม่หลับในเรื่องของการเครียด พอเครียดมาแล้วก็เมื่อยเมื่อยม้อยซอยปีลงแล้วก็นอนบ่ฮู้จักอยากตื่นแล้วงานก็บ่อยากเฮ็ดไดลูกก็บ่อยากเฮ็ดงานคันแม่นคนชาวนาเขาก็บ่อยากเกี่ยวลูกกูขี้คร้านกูเมื่อยโอ้ยกูมีแต่เมื่อยใจมันเหนื่อยมันเหนื่อยอยู่ที่ใจมันไม่ได้เหนื่อยที่ร่างกายเลยฉะนั้น คนราศีสิงห์ช่วงนี้ขอให้ตั้งจิตตั้งใจให้มันสดชื่นแจ่มใสซะอย่าทำให้ใจเราห่อเหี่ยว อืมคันแม่นครูหนุ่ยนี่คันแม่นจิตมือไรจิตใจห่อเหี่ยวนะเปิดเบิ่งหมอลำจังสิคันแนะนำของไผมากฟังเพลงกับเปิดเพลงฟังจังสิได้จากราศีสิงห์จะอยู่ประมาณนี้เด้อสำหรับดวงภาพรวมจะประมาณนี้ครับผม